สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ตำแมงกะพรุนเวียดนาม หรือว่าแมงกะพรุนลายเสือเด้อค่ะพี่น้อง นี่เป็นหยังคือเอิ้นแมงกะพรุนลายเสือติเพ็กก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ว่านี่เพิ่นเป็นลายเด้อค่ะพี่น้อง ลายจุดๆเด้อค่ะมื้อนี้เพ็กตำเอาเด้อค่ะผักก็จะมีชะอมผักคานล่ะค่ะ แล้วก็พริกหวาน แล้วก็ผักโอชุนนะคะ มี หัวบีทรูทมานำแล้วก็สลัดเด้อค่ะ เพ็กตำใส่อันนี้นำเพ็กหั่นไอโอชุนนะคะใส่น้ำค่ะ เพ็กลองตำเบิงเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันกับเพ็กเด้อค่ะ แบบกรอบค่ะพี่น้อง โอชุนเอามาตำกระแสบด้วยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก เพ็กสั่งมาจากร้านนี่ค่ะ เจลลี่ฟิชนะคะ สั่งมาในต่อๆด้วยค่ะ อุ้ยอร่อยมาก แบบแสบเลยค่ะ บีทรูทค่ะ โอซุน โอซุนเนี่ย รสชาติเพิ่นสำหรับเพ็กนะคะ รสชาติเพิ่นจะจืดๆแล้วก็มีความหอมเพราะว่าหอม หอมคล้ายๆมะพร้าวน้ำหอมบ่ค่ะ ในส่วนโตเพ็กเด้อค่ะแต่ว่าคนอื่นเพ็กบ่ฮู้ว่า เพิ่น ว่ารสชาติเป็นแนวใดเด้อค่ะกินคล้ายๆมะพร้าวน้ำหอมเพ็กว่าค่ะ ป๊าด แซ่บคัก โอซุนนี่ เพ็กจะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ คล้ายๆตอนบักฮุง แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง พริกหวานก็หวานสมชื่อค่ะ หวานแล้วก็จะมีกลิ่นพริก กรอบดีขนาดค่ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูเลยค่ะพี่น้อง เอามาตำคือเพ็กเฮ็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปยำ แล้วก็ไปแมงกะพรุนน้ำมันงานะคะก็แซ่บหรือว่าเอาไปดองก็ได้เลยค่ะ แบบเดี๋ยวรอบหน้าจะลองยำโอชุนค่ะคือสิแซ่บ แซ่บ ตำแบบ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บคักค่ะ แซ่บ บักนาว ส้ม เพ็กเพิ่งสั่งมากินเทื่อแรกเด้อค่ะแซ่บคักเพ็กกดมาจากต่อค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ